สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวบุษกรแก้วยาค่ะ ชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะ
พี่ชื่อนางสาวเกศณีทองวิเศษ ชื่อเล่นชื่อเกศค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร คณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร หลักสูตรสัตวศาสตร์ค่ะ
สำหรับสาขาสัตวศาสตร์ จะเน้นการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ โภชนศาสตร์สัตว์ พืชอาหารสัตว์ การผลิตสัตว์เศรษฐกิจ และเทคโนโลยีการจัดการฟาร์ม และผลผลิตสัตว์ ซึ่งอาจเป็นสาขาหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับน้องๆหลายๆคนนะคะ ฟาร์มสัตว์ของเรานะคะ ถือว่าเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ ทั้งสัตว์เคี้ยวเอื้อง และสัตว์กระเพาะเดี่ยว แปลงพืชอาหารสัตว์ และมีอาคารปฏิบัติการกับห้องสรีระสัตว์ นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว เรายังมีการเรียนการสอนนอกสถานที่ เช่น การศึกษาดูงานที่โรงงานอาหารสัตว์ มีการฝึกงาน 1 ที่ฟาร์มสัตว์ ฝึกงาน 2 และสหกิจศึกษา ร่วมกับบริษัทเอกชนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย นอกจากนี้นะคะ หลักสูตรของเรายังมีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยค่ะ เช่น การแข่งขันฟาดแส้ เป่าไฟ ขี่ม้า ล้มโค การประกวดไก่พื้นเมือง และการประกวดควายไทยค่ะ ค่ะ สาขาสัตวศาสตร์ เป็นสาขาที่หางานได้ไม่ยาก เราสามารถทำงานได้ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และธุรกิจส่วนตัวที่บ้าน ซึ่งภาครัฐจะประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการ และก็พนักงานข้าราชการปศุสัตว์ ส่วนภาคเอกชนนะคะ จะประกอบไปด้วยพนักงานส่งเสริม และก็สัตวบาลประจำฟาร์ม ส่วนพนักงานส่งเสริมเหมาะสำหรับคนชอบเดินทาง ชอบเที่ยว สุดท้ายก็คือ ธุรกิจส่วนตัวที่บ้าน เราจะนำองค์ความรู้ที่เราเรียนมาไปต่อยอด และก็ประยุกต์ใช้ในธุรกิจของตัวเองได้ค่ะ